างอยู่
ลืมคักอีเดี๋ยวนี้เราอะ
ตำป่าเกาเหลา
จ้ะ นั่งรอนะคะลูกตำป้าให้นางอึงก่อนเด้อเออเขาอยู่โดนๆเด้อลูกเด้ออยู่หันมือแรงก็ได้จ้า
อยู่ชุมแพ
อืม อันอึงเขาสิเขามาหายาตอนไหนนี่ ฮะ บอสิเขามาเบิ่งอันนั้นให้ยาตอนใด เออเออเออ แล้วซ้อมตู้ตู้ห้างบ่มีหอดตู้แช่น้ำนะ
แม่ถือว่าซื้อใหม่
ยืมเงินได้จ้า ขอก็ได้
ปลากายเก่งปลากายหมดยัง ปลากายเนี่ยไม้ใหญ่
เสื่อมทุกอย่างหมดแล้ว
มาออกมา
ว่าแต่ของเขาเบิดง่ายของเจ้าของยังเบิดง่าย
อะไร
ว่าแต่ของเขาเบิดง่ายของเจ้าของยังเอามันหน่อย
ข้าวอย่างละถุง
ลูกชิ้นปลาหมดแล้วแหลมแหลมอ่ะ
ตำป่า ทำไมไม่ใช่ ก็อยู่คนละมองกันล่ะ
มันไปได้จานมาแต่ไหนล่ะเก่งเอ้ยมางานแต่ละจานมา
งามเบิดเลยจ้า
เชียงราย
เขาส่งหาซื้อไปเนาะ
เออ มาทอดเหรอ ทำคนเดียวไม่เสร็จทำคนเดียวไม่ได้
เสร็จแล้วเราใส่ถุงให้
ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไร
มาอีกแล้วเหรอ
แม่เรื่องก็เรื่อง
แม่นบอก
บอลแมน
เขาของตายแม่
แล้วก็เห็นแล้วนะก็แล้ว
เย็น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  แม่ได้ขายขายแล้วนะ
จะของขายแค่ลูกชิ้นเดี๋ยวเห็ดคนเดียวได้
สมันขายคือเมียน่ะตายย่างเดี๋ยวไม่ยนาน่ะ
ให้คอยบอกจะเริ่มมีคนโลมายายหอย
ฮะ บ้าง
คนไล่เจ้า
บ้างได้ยาย
มันบ่มีผู้ใดเก่งตัวเราในโลกนี้ร้อยอันพันยาแล้วก็ทำได้
ทำมาจริง
น้ำไปเก็บของไม่แล้วก็ได้มาสองแสนสามแสน ใครที่เป็นหญิงเหล็กคือเราคะ
ใช่ไหมไม่ยนาขายแต่ลูกชิ้นเท่านั้นผู้เดียวก็ยังเอาตัวบลอดอยู่
ไม่ใช่หอยลอย
<laughs> ขนาดขายลูกชิ้นยังเดียวเอาตัวบลอดอยู่ยาย เอ้า
เอาขยะลูกค้าขาเราคือเจ้าเนาะ
ไม่เกี่ยว
ลูกค้าขาหารับไปมันจะแหม ลืมพร้อมลืมพร้อมปุ่นอ่ะ
ช้อนไปไหนเนี่ย เชิญข้างในนะคะ ค่ะ มากี่คนสี่คน
โดยไม่เก็บเลย
เออโต๊ะยังมาเก็บเลยแม่เนี่ย ยังไม่มีโต๊ะเลยอ่ะ
ต้องต่อโต๊ะ
เดี๋ยวนะค่ะเด้อ
นี่มาลาดสร้างแล้ว
แม่
นี่อึ่งให้ต้องให้พี่อึ่งเก็บให้
อึงเอออึงอึงเธอจัดการดู
เก็บซอยแล้วหน่อยเก็บซอยไหมนะ ไอ้น้องหน่อยซอยไหนซอยกันน้องลึกไป จัดการซอยกันลูก
โต๊ะกันน้อยๆเนาะสี่คนก็สิพอดีบ่ฮึ
นี่ไงต่อโต๊ะข้างหน้าก็ได้
แล้วแล้วแล้วอันนี้เขาเสียไปไว้ใส่
เอามาไว้ข้างนอกเขาเขายังไม่สั่งก๋วยเตี๋ยวไงนี่ไว้นี่ก่อน
อึ้งอ่ะอึ้ง
น้องเก่งไม่ไม่จำไม่ได้หรอกของ
อึ้ง มามาเก็บของมูนี่เอามาไว้เตียงซะ ให้เพิ่นได้ต่อโต๊ะ ให้เพิ่นนั่งข้างนอกจังซี่ก็ได้มันจังแปลนดี
ใช่ เดี๋ยวนั่งข้างนอกครับ
เออ เดี๋ยวให้เขามาเก็บอันโต๊ะนี้นั่งข้างนอกนี่ก็ได้ค่ะมันยังแจ้งดีจ้ะ เดี๋ยวให้น้อยอะน้อย
หน่อยหน่อยมาเก็บของไหมหอย
น้อย น้อยมาเก็บโต๊ะนี้มาไว้พี่เพิ่นว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวดอก
เอาเครื่องปรุงออก
เออเอาเครื่องปรุง เพียเพียมาเก็บโต๊ะเพียออก
ช่วยกันหมด
หน่อยซอย
เครื่องปรุง
เอาผ้าพื้นเปียกมาเช็ดก่อนเอาเอาไปแล้ว
เอื้องเอื้องย่าว่าเอาเอาเอาเคียงปรุงโต๊ะนี้ออกมาพี่ให้เพิ่นนั่งโต๊ะนี้ เพียเอามาตั้งไว้เตียงเพีย เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวให้กันเขาเก็บโต๊ะก่อนค่ะ
แม่หอยให้นั่งข้างหน้าค่ะ
แม่ยากหลาย <laughs> ยากหลายพุ่น มาอีกเลย เออเดี๋ยวเขาติดเก็บออกให้จ้าเดี๋ยวเขาเก็บออกให้นะคะ มีมี นี่ถุงขยะนี่ เนี่ยอึ้ง เอา เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ <laughs> ใส่ขนมเส้นมันละลายกันอีอึ้ง นางเค้กนางเบิ้งด้วยค่ะเด้อนางสามีแหงผักพอนยอนอารมณ์ไปสักก่อนจ้า อย่างอื่น เออ สุเกี่ยวเขาอยู่เป็นบ่
แม่หอยขนมจีนเหลือน้ำน้ำยาอะไรบ้างคะพี่เกด
ไม่มีเหลือค่ะงวมหมอเลยค่ะ
หมดหมด
มันเมิดแหม แล้วเบิ่งเปงเปงเบิด <laughs> เบิดโพดเบิดว่ามันเฮ็ดอีกบ่ได้จ้าบ่มีเวลาเลยจ้า
ต้องน้องหลายๆนะ ต้องกับไปนั่งมีของพี่นี่แหละ
เดี๋ยวเกาเหลา เกาเหลาอีกหนึ่งนี่ไง
เอ้า มันพอแล้วแม่อึ้ง นี่ นะคะ นั่งไปสักก่อนเด้อค่ะเด้อ <laughs> เดี๋ยวด้วยค่ะเด้อคิวยาอยู่นะคะ
นอนก๋วยเตี๋ยวกันเจอค่ะมาเลี้ยงมาใจ
เออ โอ้ย เนี่ยห้องกูอยู่ใส่ละอึง โอ้ย เดี๋ยวด้วยค่ะเด้อผู้เด็กกระไดเดี๋ยวด้วยจ้า โอ้ยบักฮุงกระเบิดเลยเด้อนี่ บักฮุงฟานมันกระเบิดแล้ว เดี๋ยวนะคะทุกท่านทุกคนนะคะเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ ฝ่าวน้ำอยู่จ้า
ถอดไม้ได้ได้ไหมน่ะเนาะ นับไปแล้วน้องหนึ่งเดี๋ยวเรา
เอาพัดลมเปิดเอาเนี่ยหน่อยเปิดพัดลมให้คุณพ่อคุณแม่ปะเนี่ย น่ะเสียบเลยจ้ะเสียบแล้วก็เปิดด้วยค่ะ เอาอึงหมูแรงจะมาอันนี้ไป ไปจะมาเบิ่งอันนี้ให้ยาน้ำ